สรุป เก้า อัปเดตใหม่ patch สี่จุดหนึ่ง ครบรอบ สาม ปีเกม Genshin Impact แล้วครับ มีอะไรมาแจกเราบ้าง ตัวละครใหม่และน่าสนใจไหม เนื้อเรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นเลย พื้นที่ใหม่ๆ monster ใหม่ๆ ไปดูกันครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผม หลังจากที่เราได้ดูไลฟ์โปรแกรมอัปเดตพิเศษ สี่จุดหนึ่ง จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่า patch นี้มีอะไรใหม่ๆ เยอะมาก แล้วก็แจกเยอะมากครับ กับการครบรอบ สาม ปีเกม Genshin Impact โดย patch สี่จุดหนึ่ง จะเข้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนครับ ลากยาวจนไปถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน เรามาดูกันดีกว่าครับว่า สี่จุดหนึ่ง มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ อ่ะอ่ะก่อนที่จะไปเริ่มหัวข้อแรกของเรา ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP นะ ถูกสะดวกไว้ใจได้ เติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ขอเปิดด้วยตัวละครใหม่ของ patch สี่จุดหนึ่ง นี้เลยครับ มาเริ่มต้นคนที่เราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วกับพี่ Neuvillette ครับ ผู้พิพากษาสูงสุดของเมือง Fontaine มาในรูปแบบตัวละครสื่อเวท ห้า ดาวธาตุน้ำ การโจมตีปกติก็เป็นการสร้างความเสียหายธาตุน้ำด้านหน้านะครับ ส่วนสกิลธาตุของเขาจะเป็นการเรียกเสาน้ำออกมาด้านหน้านะครับ สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง สกิล ulti ของเขาก็เป็นการสร้าง damage ธาตุน้ำเป็นวงกว้างเหมือนกัน สร้างเสาน้ำมาอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งในสกิลทั้งสองสกิล สกิลธาตุและสกิล ulti จะมีการทิ้งหยดน้ำกลมๆเอาไว้ที่พื้นครับ เราจะนำมาใช้ในการชาร์จโจมตีของเขา ซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดของเขาเลย ก็จะเป็นการยิงเสาน้ำออกไปด้านหน้าครับ สร้างความเสียหายธาตุน้ำอย่างต่อเนื่อง ตัวละคร damage หลักสายพลังชีวิตที่น่าสนใจมากๆของเกม Genshin Impact ครับ
Turn of events.
ถัดมาครับ อีกหนึ่งตัวละครใหม่ของเรา พี่ Wriothesley ที่ผมเรียกชื่อนี้มาโดยตลอด แต่เรามาออกเสียงตามเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษของเกมกันคือ
If Wriothesley does have a plan,
Lively นะครับ ตัวละครนี้เป็นอีกตัวละครสื่อเวท ห้า ดาวธาตุน้ำแข็งครับ ความสามารถของเขาเป็นสื่อเวทก็จริง แต่จะใช้การต่อยนะครับ เพื่อการโจมตี สกิลธาตุของเขาจะเป็นการพุ่งตัวไปด้านหน้าครับ แล้วก็จะเสริมไปที่การโจมตีปกติ ให้เราเนี่ยจะสามารถต่อย damage ธาตุน้ำแข็งได้อย่างรุนแรงมากขึ้นครับ ส่วนสกิล ulti ของเขาก็จะปล่อยหมัดออกไปสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องด้านหน้าครับ
This could get a little chilly. Time's up.
ตัวละครไปแล้วมาต่อกันที่กาชาอย่างต่อเนื่องเลยครับ กาชาตู้แรกของเราจะเป็นพี่นิววิลเลจมาพร้อมกับตัวละคร rerun อย่างฮูเต่าครับ คาดการว่าตัวละครสี่ดาวเนี่ยจะเป็นซิงชิวฟิชแล้วก็ไดโอนาครับ ซึ่งจะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ลากยาวจนไปถึง สิบเจ็ด ตุลาคมครับ ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับจะเป็นตู้ของพี่ไลฟ์ลี่ของเรา มากับตัวละคร rerun อย่างเวนติครับ คาดการว่า สี่ ดาวเนี่ยจะเป็นโทมะโดริแล้วก็ชงยุน จะมาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมลากยาวจนไปถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนครับ กาชาตัวละครไปแล้วมาต่อกันที่หัวข้อที่ สาม กับอาวุธใหม่ครับ อาวุธในรอบนี้ก็มาพร้อมกับอาวุธประจำตัวของพี่นิววิลเลตแล้วก็ไลฟ์ลี่ครับ ยังไม่พอแต่เพียงเท่านั้นมีอาวุธ สี่ ดาว สี่ ชิ้นใหม่ด้วยครับ อันนี้ก็จะอยู่ในตู้กาชาเฟสแรกแล้วก็เฟสที่ สอง อย่างละครึ่งครึ่งครับ ถัดมาเรามาต่อที่หัวข้อที่ สี่ กับพื้นที่ใหม่ฟอนเทน โดย map ต่อขยายนะครับ ในรอบนี้จะแบ่งออกมาเป็น สอง พื้นที่ใหญ่ๆครับ คือสถาบันวิจัยร้างครับ หรือเจ้าก้อนลูกเต๋าที่ลอยๆอยู่ด้านบนฟ้าที่เราเห็นมาตั้งแต่ สี่จุดศูนย์ แล้ว รอบนี้เราจะได้ไปสำรวจกันแล้วครับ เราสามารถไปว่ายน้ำแล้วก็เรียนรู้ครับว่าสถานที่แห่งนี้เกิดอะไรขึ้น มันเคยมีการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น และอีกหนึ่งโซนใหญ่ๆเลยครับกับป้อมปราการเมโรพีทครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เพียงคุกใต้ดินเท่านั้นนะครับผมก็จะมีท่อน้ำขนาดใหญ่ให้เราไปสำรวจครับ แล้วก็ได้เจอกับโรงงานผลิตจักรกลของเมืองฟอนเทน เรียกว่าใต้ดินนี้เนี่ยไม่เล็กเลยทีเดียวครับ ขึ้นมานิดนึงจากใต้ดินนะครับ ก็จะเป็นใต้น้ำในบริเวณด้านบนของฟอนเทนเนี่ยก็จะเห็นใต้น้ำที่มีท่อต่างๆแบบนี้ครับ แล้วก็มีพื้นที่ใหม่ๆที่เกิดขึ้นด้วย รอไปสำรวจกันได้เลยครับใน patch สี่จุดหนึ่ง นี้ครับ มาต่อเนื่องกันที่หัวข้อที่ ห้า เลยครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องกันบ้างครับ สี่จุดหนึ่ง นี้จะมีเนื้อเรื่องมาใหม่ quest เทพเจ้าบทที่ สี่ ฉากที่ สาม แล้วก็ฉากที่ สี่ ครับ โดยทั้ง สอง ฉากนะครับ เราก็จะได้ไปสำรวจในบริเวณพื้นที่ใหม่ทั้ง สอง พื้นที่ครับ รอบนี้เนี่ยพี่นิววิลเลจครับ เขายัดข้อหาคดีให้เราเล็กๆ ให้เราเนี่ยปลอมตัวมาติดคุกสักหน่อยครับ มาสืบกันหน่อยว่าป้อมปราการเมโรพีทมีอะไรลึกลับอยู่ในนั้น คดีของพี่ชายล่ะไปถึงไหนแล้ว เบื้องหลังของฟอนเทนก็มีผู้บริหารฟาทุยอย่าง The Knife อยู่ในนั้นเหมือนกัน รอติดตามได้เลยครับในเนื้อเรื่องเทพเจ้าครับ
Who are you? What are you trying to do? Please don't kill me! I'm begging you!
Is this what justice means to you? Answer me, Neuvillette!
เส้นเรื่องหลักเจ้มจนเจ้มจนกันไปแล้วนะครับ มาดูกันที่ quest ระดับตำนานของพี่นิววิลเลตบ้างครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้พิพากษาสูงสุดนะครับ เป็นที่นิยมในเมืองฟอนเทนมากๆ แต่เขาก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆ จากตัวเขาแล้วก็เมลูซีน ดูเหมือนว่าจะมีคนต่อต้านเขาอยู่เหมือนกันนะ รอติดตามได้เลยครับในเนื้อเรื่องของเขายังไม่หมดครับ ยังมี quest ระดับตำนานของพี่ไลฟ์ลี่ของเรา ผู้บัญชาการสูงสุดของป้อมปราการเมโลพีทเขาเนี่ยมาทำงานที่นี่ได้ยังไง แล้วเขาต้องทำอะไรบ้าง มารู้จักเขาขึ้นใน quest ระดับตำนานของเขากันครับ ถัดมาเรามาต่อเนื่องกันที่หัวข้อที่ หก บอส แล้วก็ monster ใหม่ครับ ในพื้นที่ทั้งหมดที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ซากปรักหักพังของฟอนเทน เราจะได้เจอกับบอสเครื่องจักรกลตัวใหม่ครับ บอสตัวนี้ drop ของเลื่อนขั้นพี่ไลฟ์ลี่ของเราด้วยครับและยังมีบอสใหม่อีกหนึ่งตัวครับสำหรับสัตว์มหัศจรรย์หมาสีม่วงตัวนี้ครับ เจ้าบอสตัวนี้ก็จะ drop item ไปเลื่อนขั้นพี่นิววิลเลตนั่นเองครับนอกจากบอสนะครับ ในโซนของฟอนเทนใหม่นี้ เราจะได้เจอกับพวกแก๊งฟาทุยรูปแบบใหม่ครับสอง monster ใหม่ที่เป็นฟาทุยใส่หน้ากาก ผู้หญิงทรงสูง สกิลของเขาเนี่ยก็สวยเอาเรื่องเลยครับ ถัดมาครับเรามาต่อกันที่หัวข้อที่ เจ็ด ครับ กับกิจกรรมใน patch สี่จุดหนึ่ง นี้ โดยกิจกรรมประจำ patch จะเป็นการ collab กันนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับใน Lantern Rite ฮูเต๋าของเราเนี่ยได้รู้จักกับเวนติไปก็เลยเกิดมาเป็นกิจกรรมประจำ patch สี่จุดหนึ่ง นี้ครับ กับการแต่งบทกวีคู่กันของทั้งสองคนครับ มีการจัดแข่งขันการแข่งบทกวีขึ้น แยกออกมาเป็นกิจกรรมย่อยทั้งหมด สาม กิจกรรมครับ อันแรกจะเป็นการปาไหครับ กิจกรรมย่อยที่สองจะเป็นการตีมอนนะครับผม แล้วก็กิจกรรมย่อยที่สามครับ ก็จะเป็นการถ่ายรูปนะครับตามพื้นที่ต่างๆ โดยกิจกรรมประจำ patch ในรอบนี้จะมีไอเทมแจกฟรีอย่างสื่อเวทสี่ดาวด้วยครับ สายโจมตีปกติชาร์จโจมตีสื่อเวทนี้ก็หยิบไปใช้ได้เลย วอร์ทิสลีนิวิเลตก็ใช้ได้ครับ เพชรจากกิจกรรมประจำ patch ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน Primogem ครับ ถัดมาเรามาดูที่กิจกรรมฝั่งมอนสเตดเพียวๆบ้างกับกิจกรรมลูกสาวผมน้องคลีกลับมามีบทบาทอีกครั้งนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ออกหน้ากิจกรรมบ่อยที่สุดของเกมเลยทีเดียวครับ รอบนี้เขาพาทุกคนมาระเบิดปลาผ่านตารางคล้ายๆกับ Bomberman ครับเคลี้ยงระเบิดลงไปใส่ปลาระเบิดไปรอบทิศแบบนี้ครับผมแลกรับ สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ครับ ถัดมากิจกรรมเก็บเกี่ยวประกายแสงหรือว่ากิจกรรมดำน้ำครับ อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะพาเราไปท่องโลกใต้น้ำของฟอนเทน แลกรับ สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ครับ และก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายครับผมกับกิจกรรมต่อสู้กันบ้าง เป็นการจัดทีม สาม ทีมครับ ใส่ buff เข้าไปฆ่า monster แบบนี้แลกรับ สี่ร้อยยี่สิบ Primogem เช่นเดียวกันครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับ เนื่องจากว่า patch สี่จุดหนึ่ง นี้จะเป็นการครบรอบ สาม ปีของเกม Genshin Impact เขาก็มีกิจกรรมเสริมเล็กๆนะครับ เป็นการแจกแบบตรงๆนั่นแหละเพิ่มเติมครับ โดยเขาจะแจก สิบ เม็ด Intertwined Fate ครับก่อนเลย ในตอนที่เราเนี่ยเริ่ม login นะครับใน patch สี่จุดหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็จะมีตัวของจดหมายเพิ่มเติมให้เราอีกครับ เป็นการแจก Primogem อีก หนึ่งพันหกร้อย พร้อมกับตัวของ gadget gadget ชิ้นแรกจะเป็นปืนฟองสบู่ครับ เอามายิงฟองสบู่บุ้ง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 แบบนี้ได้ แล้วก็อีกหนึ่ง gadget ครับ เป็นน้องแมงกะพรุนปลาหมึกครับผมมาบินอยู่ข้างๆเรานะครับ โดยรวมเพชรจากตัวของเนื้อเรื่องกิจกรรมต่างๆนะครับสำหรับสายฟรีใน patch สี่จุดหนึ่ง นี้เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับ roll กันไปประมาณ แปดสิบห้า roll นะครับ ส่วนสายพรแห่งดวงจันทร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด roll ครับ และสายพรแห่งดวงจันทร์บวก Battle Pass ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก roll ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง patch ที่แจกหนักแจกเต็มแจกเยอะนะครับ มี gadget ให้เล่นด้วย ดี สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ฝั่งเกมการ์ด ที ซี จี นะครับ ก็มีกิจกรรมใน patch สี่จุดหนึ่ง เช่นเดียวกันครับ โดยจะมีการ์ดใหม่อย่าง Wanderer Dehya แล้วก็เหยาเหยาเพิ่มเข้ามาด้วยครับ ถัดมาครับมาที่หัวข้อที่ แปด กับการปรับปรุงระบบครับ กับระบบแรกก็คือการเลื่อนขั้นระดับโลกครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยใครที่ตีบอสเลื่อนขั้นระดับโลกไม่ไหว ตีเจ้าลูกเต๋าไม่ไหว เขาเอาบอสบางตัวออกครับทำให้การเลื่อนขั้นระดับโลกง่ายขึ้น มีคำแนะนำมากขึ้นครับ ส่วนอีกหนึ่งการปรับปรุงระบบนะครับ ก็คือระบบตัวของ quest รายวันของเราครับ หรือว่า Commission Quest จะเปลี่ยนเป็นระบบฝึกฝนการประจนภัย โดยในระบบนี้ครับ วันไหนที่เพื่อนๆ มีไปทำ quest เนื้อเรื่อง มีไปทำการสำรวจโลกเปิดกล่องต่างๆครับ เขาเนี่ยก็จะนับเป็นการทำ quest รายวันเหมือนกัน เรียกว่าทำ quest ไปเรื่อยๆสำรวจโลกก็สามารถสำเร็จ quest รายวันได้เหมือนกันครับ ส่วนวันไหนที่เราไม่มี quest ไม่มีอะไรจะต้องสำรวจ เราก็มี quest รายวันอันเดิมให้ทำระบบนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาในเกมของเพื่อนๆไปได้เยอะเลยครับ และก็มาถึงหัวข้อที่ เก้า สุดท้ายครับผม ด้วยความที่เป็นครบรอบ สาม ปี Genshin เนาะเขาก็อยากจะพูดคุยกับเราเพิ่มเติมครับ โดยใน live update ครั้งนี้เนี่ยเขาได้นำเสนอตัวของตัวเลขต่างๆของเกม Genshin Impact ครับ เขาเนี่ยมาให้เราลองเดากันดูครับว่าเลขต่อไปนี้คืออะไร ยกตัวอย่างครับ เลข สิบจุดแปดเจ็ดแปด ล้าน มันคือเลขอะไรครับ มีใครรู้ไหม มันคือเลขตัวของตัวอักษรข้อความต่างๆนะครับที่อยู่ในเกม Genshin Impact ทั้งหมดที่เขาเอามาร้อยเรียงเป็นบทความต่างๆ เนื้อเรื่องคำอธิบายตัวละคร โอ้โห เยอะเลยทีเดียวนะครับ ต่อที่เลข เจ็ดสิบสี่ ครับ ใครรู้บ้างว่าเลขนี้คืออะไร เลขนี้คือจำนวนตัวละครของเกม Genshin Impact ครับ ในตอนนี้เขาก็อธิบายให้เราฟังว่าตัวละครของเกม Genshin Impact เนี่ย ทุกตัวละครมีรายละเอียดของตัวเอง มีความ unique ของตัวเอง เรารู้จักจากเนื้อเรื่อง เราก็จะอินจะรักกับตัวละครนั้นๆไปมากขึ้นครับ ถัดมาครับมาที่เลข สองหนึ่งห้า เลขนี้เจ็บปวดนิดนึงนะครับ มันคือเลขกิกะไบต์หรือหน่วยความจำสูงสุดนะครับ กรณีที่เราเนี่ยมีทรัพยากรทุกอย่างของ Genshin ครับ ใน พี ซี เนาะก็จะหนักอย่างนี้เลยครับ สอง ร้อยสิบห้า กิกะไบต์ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาบอกเราว่าโอ้ยพื้นที่มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ เขามาบอกเราว่าในอนาคตเนี่ยเขากำลังพัฒนา แล้วก็กำลังพยายามลดจำนวนหน่วยความจำที่ใช้อยู่ครับ เขาเห็น feedback จากทุกคนนะ ถัดมาที่เลขถัดมา เก้าสิบเก้าจุดห้าสาม ล้านครับ เขาบอกว่าเลขนี้เนี่ยคือจำนวนผู้ติดตามทั่วโลกจากเกม Genshin Impact ครับ เกือบร้อยล้านคนนะทุกคนที่รู้จักกับเกม Genshin Impact ครับ และเขาก็กล่าวขอบคุณเราครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเกม Genshin Impact ครับ ทุกๆคนเนี่ยเป็นแรงผลักดันทำให้เกมมาถึงจุดนี้นะครับ นอกจากนี้ครับในช่วงท้ายของไลฟ์นะ ก็จะมีการเล่นบรรเลงเพลงจากโฮโยมิกครับ เพลงฉากต่อสู้ของเกม Genshin Impact ในเมืองฟอนเทน โอ้โห การถ่ายทำแสงสีเสียงเนี่ยสุดยอดไปเลยครับ และสุดท้ายในสุดท้ายจริงๆ เขาก็ให้แต่ละคนที่เป็นนักพากย์เนี่ยมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาครับผม หลายๆคนเนี่ยก็ออกมาบอกขอบคุณทุกๆคน แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานของเกม Genshin Impact ครับ และนั่นก็เป็น เก้า อัปเดตใหม่ของ patch สี่จุดหนึ่ง ที่ผมเอามาฝากกันครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ patch สี่จุดหนึ่ง แล้วก็จะต้องถามทุกคนอีกหนึ่งคำถามว่ารู้สึกกันอย่างไรบ้างกับ Genshin ครบรอบ สาม ปีนี้ครับ ใครรู้สึกยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับ สาม ปีที่ผ่านมา ส่วนตัวผมเองนะ ขอพูดนิดนึงเลยขอบคุณเกม Genshin Impact มากๆเลยครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยได้เริ่มทำ YouTube แล้วเกม Genshin Impact ก็นำพาผมมารู้จักกับทุกๆคนในช่องสึสึในวันนี้ครับ ถ้าไม่มีเกม Genshin Impact เราก็คงไม่รู้จักกันเนาะทุกคนเนาะ นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบสี่ Subscriber จากทาง YouTube ครับ ขอบคุณสำหรับ สาม ปีนี้นะทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมสึสึก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใน patch สี่จุดหนึ่ง สวัสดี ครับ
And one day, when you have dwelt among humanity long enough, you will be placed to bring judgment over all as a spokesperson for Fontaine's past.
It is unnecessary to hold me in such high regard.
Next time, let's go fish blasting together.